เย้
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
เอ อ
ครับผมอ่าสวัสดีครับผมมาร์คภาคินนะครับรับบทเป็นหมอเจครับ
เออ
ค่ะ
สวัสดีครับโอมธิปากรครับรับบทเป็นซองครับ
เออ
สวัสดีครับปูนมิตรภักดีครับรับบทเป็นกั๊กครับ
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ viewbenyapa ค่ะรับบทเป็นยาดา
อ่
อืม
สวัสดีครับ
า
jimmy จิตรพลครับรับบทเป็นกัปตันครับ
อ่า
น่ารัก อ่าจะบอกว่าอะไรนะคะซีรีส์เรื่องนี้ชื่อยาวมาก
อืมชื่อเรื่องว่า
ยังไงพี่ว่า
มองอะไรอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อเรื่องว่า
ชื่อว่าเออชื่อเรื่องว่า
ชื่อว่าอะไร
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
เออ
ภาษาอังกฤษ
เอ่อ
Sweet Tooth Good Dentist
อ่
อ่า
อ่า
า
เลิศ
อย่าไปเล่นไปนะท่องมาทั้งคืน
อ่ะเธอเราพูดสิโดยที่ไม่ไม่มอง
เออ
อ่ะแฟนที่
เออ
แฟนทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist
Sweet Tooth Good Dentist
จะพูดผิดได้ยังไงพูดเล่นเรื่องนี้
ไม่ฉันจะให้พูดจากข้างหลังไปข้างหน้า
เอออ่ะ
อ๋อ
เริ่ม
เริ่ม
Dentist
นะห้ามมองค่ะห้ามมอง
Good
เอา
ค่ะ
Dentist Good Tooth Sweet
อ่า
เออ
เออนำแนะเออ
เออ ใหญ่
เอาสิต่อ
แอ
แอ
นำได้อะไรต่อ
นำแนะแพทย์
ไม่แพ้ค่ะ
อ๋อนำแนะใหญ่ส่วน
อ่า
แพทย์
ฮะ
ใช่ครับ
ใช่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 ถูกต้องเธอ
อ่าใช่นี่ อ่าประมาณนี้ประมาณ
โอเค
เ
นี้
เออน่ารักน่ารัก
ออ
เออ
เรื่องนี้มูดมันดีมากตอนที่ดูตัวอย่าง
สุด
ครับ
อืม
อืม
เป็น romantic therapy
อ่าเป็นสบายสบาย
เป็นแบบ feel good feel ออนเซ็นเบา
ครับ
ๆอ
เบาๆมีกลิ่นอายขือง
ม
ๆจิบชามะลิไปดู
อ่าฮะ แล้วก็มีกลิ่นอายของ
ของเทียนหอมเบา
อืม
หินปูน
เหม็นอีกแล้ว
อืม
ล้อเล่นล้อเล่น
เออยังไง
ง่วงนอนแล้วตอนเนี้ย
ทำไม
เพราะว่ามัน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 
เทอราปี
slow
ๆอ๋อ
มัน slow
อ๋อ
เราต้องให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาบ้าง
อ่ะไปยิ่งใหญ่กันเออ
เรื่อง
อ่า
การ์ตูนละครเออ
นี้ค่ะ
ครับ
เป็น
ทำไมถึงต้องเป็นเธอสองคน
เออเป็นคู่เอกเรื่องแรกเลย
เป็นนักแสดงนำเรื่องแรกก็คือผมถ้าทำไมต้องเป็นถึงไอ้ยทำไมต้องเป็นพวกผมสองคนคือเรื่องนี้มันถูกเขียนจากนิยายก่อนก็คือพี่จิตรเรียนเขียนนิยายขึ้นมาจาก
ค่ะ อืม
อ่าตัวผมแล้วก็โอม
อืม
ค่ะ
ซึ่ง character เนี่ยมันก็จะใกล้กับผมกับโอมมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเออเป็นผมและโอมนั่นแหละ
อืม อืม
อืม
แค่นั้นเลย
ใช่เลยเพราะนิยายเขียนมาจากผมไงผมก็ต้อง
แล้วเล่าเกินยาวเวอร์
ใช่มันเป็น
เล่นเป็น
มันเป็นอะไรที่โดนแบบเหมือนเหมือน
อืม อืม
base จาก character ผมกับพี่มาร์คแล้วโดนแต่งเติมอะไรให้มันกลมกล่อมขึ้นแล้วแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันจะลงตัวมากขึ้น
อืมแล้วลงตัวไหม
ลงล็อกด้วย
เอ้
อุ้ยเลิศมาก
ย
แต่มันจะกลมกล่อมมากถ้ามีแบบนักแสดงอื่นๆมา
อ่า
สมทบ
มามาร่วมทำให้มัน
เออ
fulfill มากขึ้น
ฉันเชื่อแน่นอนเพราะว่าถ้ามีปูนปุ๊บ
ยังไง
จอยเลย
จอยเลย
ไม่มีคำว่าเงียบ
พี่ปุ่นเรื่องราว character เป็นยังไงนะจ๊ะ
อืม
อ่าบุญรับบทเป็นกั๊กครับผมกั๊กก็จะคือจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของซองนะครับแล้วก็โตมาคือยังอยู่ยังอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็เป็นคนที่แนะนำให้ซองเนี่ยไปทำฟันกับ
อ่า อืม
หมอเจนะ
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่เขาขับ
อ๋อเป็นไมค์
ไม่ก็เธอจะได้ได้ไมค์ด้วยไงไม่ถึง
เออ เลิศเลิศเลิศ
เออ
อย่าช็อตสิกำลังเล่าเลยกำลังมัน
งงพี่ปูนของพี่มาร์คอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ
อ๋อโอเคครับ
อ่ามันต้องแบ่งต้องแชร์กัน
นี่
อามา
นี่
นะคะเออต่อ
ต่อ
ตรงนี้
ต่อ
อามาต่อฮึบฮึบฮึบครับก็กากเป็นคนแนะนำให้ซองไปทำฟันกับอ่าเป็นเหมือนเคสของทันตแพทย์ของคณะทันตะ
เออ อืม อืม
อืม
ครับผมก็เลย
อื ม
อืม
กลับมาได้เจอกับหมอเจอีกครั้งหนึ่ง
อื
โอเค
ม
ใช่
แล้วมีเชียร์ให้เขาแบบมาชอบคุณหมอฟันไหม
จริงๆตอนแรกอะเราเหมือนเราเรายังไม่ค่อยรู้ว่าแบบเออเขาแบบเคยเจอกันมาก่อน
อืม
เออเออเออ
หรือว่าเคยแบบเออมีความชอบอะไรกันยังไงเราก็เลยคิดว่าแบบเหมือนเพื่อนดูดูลำบากใจดูครั้งที่แบบ ไปเจอกับหมอเจอะไรเงี้ยเราก็เลยแยกจนจนช่วงหลังๆมาก็ถึงแบบนั่นแหละครับเดี๋ยว
อืม เออ
spoil
เธอไปทำอะไรเขาให้เขาลำบากใจ
คืออ่ะถ้าเกิดเรื่องเลยคือผมเนี่ยเคยเจอเขาครั้งหนึ่งแล้วก่อนที่จะเจอที่คลินิก
อืม
เขารับจ้างให้มาบอกเลิกผมจากแฟนของผม
อืม
คือผมอะ
เธอว่าฉันงงไหม
ผมมีเดทกับผู้อ่ะสมมติว่าผมผมมีเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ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 
แล้วผู้หญิงคนนั้นไม่มาแต่
เออให้เขามาแทน
แต่ไม่เออให้ซองมาแทนเพื่อที่มาบอกเลิกผมแต่เขาไม่ยอมมาบอกเลิกกับผมเอง
อืม
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ้าวในเมื่อแบบโดนเทแล้วอะเอาน้องน่ารักดีไปเดทพี่ต่อดิ
อืม
ก็
ง่ายอยู่นะ
อืม
ชวนเดทเขาต่อเลยอืม
ง่ายอยู่นะ
ในชีวิตจริงมันจะมีแบบนี้ไหม
อะไรนะ
ในชีวิตจริงมันจะมีแบบนี้ไหมให้คนอื่นมาบอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
คือเราต้องมัน เรารับจ้างบอกเลิกเหรอ
อืม
บล็อกง่ายกว่าผมว่า
เออผมว่ามันจะ
บล็อกไปเลย
อืม
ไม่มีปะเออรับจ้างบอกเลิกอะหรืออาจจะมีก็ได้เคยทำไหมล่ะ
สุดๆใช่ไหมล่ะ ไม่เคยเพราะมันยังไม่มี
ว้า
เออ
เอ้ย
ไม่ไหวด้วยไม่ไหว
ไม่มีใครจ้าง
ยังไม่มี จะพูดมันก็ดูแรงไปเออมันเป็นสะสมเนาะ
เออ เออ
อ่านั่นแหละแล้วก็อ่าพอไปเดทน้องเขาก็ไปเดทกันต่อโดยผม
อืม
อืม
มาจ้างน้องอีกทีนึงน้องถึงยอมไปกับผมเพราะผมจ้าง
อืม อืม
ทีนี้ พอไปอ่ะ ซองก็ได้รับรู้ว่าเออหมอเจแม่งแปลกจริงว่ะ
อ
อืม
ก็เลยหาทางหืนีจนหนีได้แต่มันก็ทำให้เรากลับมาเจอกันตรงที่ผมเนี่ยหาเคส
ม
หาเคสไอเนี่ยรักษารากฟัน
เพราะอีกนิดนึงฉันจะลุกขึ้นเต้นละนะคะ
กลัวเสียงไม่ได้
เออ
หาเคสรักษารากฟันเป็นเอ่อเรียนจบทันตแพทย์ปีห้าแล้วได้เป็นซองมาพอดีเพราะว่าเขาฟันผุมา
ใช่
อ
ซึ่ง
ไปทำอะไรมาฟันผุ
ืม
ซึ่งในขณะเดียวกันน่ะซองอ่ะอ่าที่ต้องมาหาหมอเจอ่ะหนึ่งคือซองเป็น
อืม
creator รีวิวขนม
อืม
ค่ะ
อืม
แม่ขำก่อนไหม
ขับเรื่องอะไรนี้
อ่ะโดนเส้นเหรอ
อ้าว
ก่อน
อะไรนะ งงแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ไม่
คืนมาก่อน
เล่าดิ
โอเคโอเค
คืนมากลับคืนมา
เป็นครี
โอเค
อยากรู้เลยอ่ะเธอเธอต้องบอกว่าขำอะไรมันจะหาย
เออเธอเราพูด
ใช่
ไม่ไม่อยาก
ก่อนมันจะคืนแล้ว
ไปต่อเลย
เอาไปต่อค่ะ
โอเคเป็น creator รีวิวขนมหวานใช่ไหมครับซึ่งอ่ารีวิวไปรีวิวมาทำให้ฟันผุ
อืม
ด้วยความอัตคัดของซองเนี่ยก็เลยต้องไปหาเคสรักษาฟันฟรีที่มหา
อืม
อืม
ลัย
อืม
อืม
โดยที่กักแนะนำ
ค่ะ
อืม
เลยได้มาเจอกับหมอเจครับเราสองคนมาเจอกันด้วยความจำเป็น
โอเค
ครับ
แล้วแล้วจะไปต่อที่หญิงสาวหนึ่งเดียวนะตอนนี้
เออ
น้องวิว พอน้องวิวนั่งเอละมันต้องต้องส่งให้นิดนึงนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะลูก
เป็นไงลูก
บทบาทนี้
ยาดาเป็นเพื่อนกับเจค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
คือเรียนค่ะเรียนชั้นเดียวกันเลยเรียน
อืม
เออ
ปีเดียวกันเลขที่ใกล้กันก็สนิทกัน
อืม
อืมหนูเล็กที่อะไรคะ
อืม
สามสิบปะ
ไม่รู้จำไม่ได้
งงแล้ว
ใช่เหรอมีบอกเลขที่ด้วยเหรอ
มันติดกัน แอบมองไง
เอ
อ๋ออ๋อ
อื
อ
เออใช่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 
ม เธอไม่มองเลยเหรอ
ผมสามสิบผมสามสิบ
สามสิบอันนี้อะไรคะ
สามเอ็ดปะ
อ่า
เออเอ็ดใกล้ๆกัน
งวดหน้านะคะงวดหน้าอ่าต่อค่ะลูก
เออ อ่าต่อลูก
วันนี้สามสองไม่ใช่เหรอ
โอ้ยงวดหน้าสามหนึ่งโอเคต่อเลย
ทำเอง
อ่ะต่อค่ะลูก เป็นยังไงนะคะเลขที่ใกล้กันอะไรไงนะ
ก็เลยเป็นเพื่อนแบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
ค่ะ
อืม
คอยต่อล้อต่อเถียงกับ กับนางเจเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
หนึ่งเจ
แล้วก็ได้มารู้จักกั๊กเพราะว่าเราก็หาเคสเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเรียนไม่จบ
อืม เห็นไหมล่ะเออ
อืมอืมยากไหมเพอต้องมาเล่นเป็นหมอฟัน
เออต้องไปเรียนทำฟันเออเขาเรียกว่าอะไร วิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยากเพราะว่าเขามีหมอจริงๆอะ
อืม
มาควบคุม ไม่ได้ควบคุมมา
ตอนถ่ายทำ
มา
สอน
มาสอนว่าต้องจับยังไง
สอนก่อนเข้าซีนเลย
ใช่
เออเออเออ
ใช่
มาบอกขั้นตอนการเข้าก่อนเข้าซีนเลย
อืม
แค่ต้องตั้งสตินิดนึงเพราะเราต้องจำทั้งขั้นตอนแล้วเราต้อง
อืม
อือฮึ
พูดบทไปด้วย
อืมจำ
อื
อืม
คอนอีกโอ้โหวุ่นวาย
ม
แต่อุปกรณ์เยอะมาก
สุด
ใช่ปุ่มกดอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวปิดไฟ
อืม
แล้วไฟฟันหมอหนูเพิ่งรู้มันมีหลายระดับมาก
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่
คือไปถ่ายไปถ่ายในห้องจริงเลยเหรอแบบใช่ไหม
แล้วบาง จริงเลย
ที่
ถ่าย
ใช่
เขาเรียน
ของ
ใช่ที่มหา
จริงๆเลย
จริงเลยค่ะ
ลัย
ใช่บางเทคคือเล่นอย่างดีเลยแต่พอกดปุ่มผิดก็ต้องถ่าย
อืม
เออ
ถ่าย
เริ่ม
ก็ต้อง
ใหม่
ใหม่
ถ่ายใหม่
ก็เอออะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ก็ยากอยู่
ปรับไฟผิดระดับอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่
จะมองไม่เห็นในช่องปากของคนป่วยอย่างเงี้ยนะเออต้องไฟต้องเป๊ะ
เออไม่ที่ ไปส่องตาเนี่ยไม่ได้
อะไรอย่างนั้นอืม
เราต้องรักษาที่ปาก
มาที่อีกหนึ่งคนค่ะพี่หมอ
อืม
ไม่หรอ
เรื่องราวเออบทเป็นยังไงนะบทชื่ออะไรนะคะในเรื่อง
เปลี่ยนเลย
ชื่อกัปตันครับ
เป็นยังไง character ของพี่หมอเป็นยังไง
เป็นเจ้าของร้านขนมหวานแล้วก็เป็นเพื่อนกับเจตั้งแต่เด็ก
อื
อ่าแล้วก็เออเป็นคนที่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเออ
ม ค่ะ
เราอยากประสบความสำเร็จด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยแค่เพราะว่า
อืมอืม
บ้านบ้านรวย
อืมอืม
อืมอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่น
อืมแต่มันมีเส้นเรื่องที่พี่หมอไปแบบ มาคลุกคลีกับสองคนนี้ด้วยใช่ไหม
อ่าเป็นความสัมพันธ์
เป็นยังไงคะ ลองพูดตอนจบให้ฟังหน่อย
ตอนจบ
เอาเป็นยังไงเส้นเรื่องที่พี่หมอต้องมาหา
ไม่แต่ตัวละครหมอพูดยากมากเพราะว่าคอนฟ
เออ
lict อ่ะ
มันจะ
ค่อนข้างเยอะเป็นแบบตัวละครสำคัญมากๆในเรื่องตัวละครหนึ่ง
คลายใช่ไหม
อ
เลย
อืม
ืม
แล้วคือทุกคนเรียกหมอว่าหมอหมดเลยแต่ว่าในเรื่อง
ถูก ในเรื่องไม่ได้เป็นหมอ
ในเรื่องหมอ
อ๋อ
อืม
อย่างอย่างอย่างที่หมอรับบทคือต้องต้องเกี่ยวกับขนมต้องทำขนมเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ต้องทำขนม
ต้องไปเรียนทำไหม
อะไรนะครับ
ต้องไปเรียนทำขนมไหมอันนี้เขาไป ทำฝันแล้วไง
อืม
เออ คือคุณแม่ทำขนมอยู่แล้ว
อืมอันนี้ชีวิตจริงหรือในเรื่อง
ชีวิตจริง
อ๋อชีวิตอ๋อก็อาจสืบสามเออเออเออ
คุณแม่ทำขนมอยู่แล้วก็
จริงจังเวอร์
อืมอืม
ถามว่า หมายถึงว่าคือตัวเขาเป็นเจ้าของ
อื
อืมแล้วก็เออเป็นนักรีวิวขนมละกันเขาเป็นนักรีวิวขนมซะส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นนักทำไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแต่มีความรู้เรื่องในเรื่องอะมีความรู้เรื่องขนม
ม ค่ะ อืมอืม อ่า
อ่ะพอรีวิวก็ต้องกิน
ใช่
ชีวิตจริงหมอไม่กินแล้วชีวิตในซีรีส์กินไหม
นี่ครับ
อร่อยไหม
และชีวิตจริงชอบกินขนมไหม
อืม
ชีวิตจริงชอบกินขนมหวานไหมครับ
ชีวิตจริงก็กินครับ
เลิศดีสมมติว่าไม่
<laughs> อะไรวะ
ไม่สมมติว่าในตัวอย่างมันเหมือนแบบหมอไปแบบ
เออ
ไปทำให้ความสัมพันธ์ของอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้มัน
อ่า จริงๆจริงๆก็เหมือนแบบว่ามาเป็นแบบ
เออ
เหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรคู่แข่งแล้วกัน
อืม
มันจะมีต้องแข่งกันจีบระหว่างเจกับเอ่อตัวกัปตันอยู่แล้วที่ต้องแข่งกัน
ค่ะ
อืม
จีบซองแต่มันจะเป็น mood ที่แบบน่ารักน่ารักไปอะไรเงี้ยไม่ได้แบบดราม่าเข้า
อืม
อืม
มาในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
อื
อืมแต่
ม
ลุกจีบก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะเธอก็ทุ่มทุนแบบกระโดดน้ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นแหละคือเดทแรกที่ทำให้ซองหนีไป
อืมเป็นฉันฉันก็
ใช่
เธอเห็นเขา
ไปเธอจะหนีป่ะอ่ะแค่นี้
หนี
จริงเหรอแต่เขารักเธอมากนะเขาจะมาโดด
หนีเหรอ
วันแรกคือรักเลยเหรอ
อะไรนะ
วันแรก
วันแรก
เขา
ก็รัก
ที่เจอเขา
เขาหนีไม่ให้เราไม่หนีไม่ให้หนีไปจากเราไงแบบเขาทุ่มทุนอยากให้รู้จักไง
อ๋อ
ชีวิตไม่เคยเจอคนทุ่มทุนก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
ก็คือเขา
เศร้าปะกูเศร้าทำไมวะ
เสิร์ฟเลยเหรอ
ไม่ต้องแต่
เดี๋ยวเราให้นะคะเออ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 
เออไหมยากไหมหมายถึงว่ามันมันกี่เทคกี่เทคต้องกระโดดลงไปในใน
อะไรนะ ไม่มันมัน take เดียวเลยถ่ายแล้วเปียกๆเลย take เดียวเลยก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้ในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ยาก
อืม
อืม
ในมันไม่ได้ดราม่าที่แบบต้องเข้าถึงอารมณ์ทุกอย่างขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะยากโดยจังหวะเพราะมันเป็น
อืม
comedy comedy มันจะยากตรงการแบบต้องเล่นให้คมนะต้องแบบจังหวะต้อง
อืม
อืม
ชัดนะอะไรเงี้ยเพื่อให้คนดูสนุกไปกับเราอะไรเงี้ย
อืม ในชีวิตจริงเอาเหรอเขามาตามจีบแบบนี้มันกระโดดน้ำข้ามส่งไปไล่ไปก็ยังมา
เขาทุ่มทุนมากเลยนะเธอ
อ๋อ
เออ
ถ้าพูดถึงความพยายามผมให้นะ
เอาไหมแบบนี้
แบบไหน
แบบเนี้ยถ้ามีคนแบบนี้มาจีบเอาไหมคะ
อะไรกัน แบบนี้แล้วหน้าแบบนี้ได้ปะ
อ่ะอันนั้นแบบนี้แล้วก็ได้
ได้แบบนี้เลยคนนี้เลยแล้วกันอ่ะ
ฮะ คนกระโดดน้ำคือผม
อ๋อเธอจะตามจีบเขาเองเหรอ
<laughs> เออ
โอ้ยรอดหนอเป็นแบบเปลี่ยนเออน่ารัก
ใจได้เนาะเออแล้วถ้าเป็นชีวิตจริงจะทำแบบนี้ไหมถ้าถ้าชอบแล้วเราลุกแบบนี้ไหมคะ
ชีวิตจริงเหรอครับ
อืม
ไม่นะไม่นะ
มันดูยากไปเนาะ
ฉันชอบข้างหลังหัวเราะแสดงว่ามี
ไม่ เสียงหัวเราะวิวเหมือนมีอะไร
มีอะไร
เออมีอะไรไหมคะวิว
เออ
ไม่มี
ไม่มีละ
ไม่มี มันดูยากไปเนาะ
ยังไงถ้าเป็นชีวิตจริงเราลุกแบบนี้ไหม
หมายถึงลุกที่แบบจีบกับคนเพื่อกระโดดน้ำทุ่มเทอะไรอย่างงี้
เออกระโดดน้ำไปจีบเออ
เออเหมือนแบบเป็นคนทุ่มเทไหมแบบชอบใครสักคนจะจีบใครสักคนอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เคยจีบใครเคยแต่โดนจีบครับ
ไว้แต่ละ
มานะคะเคยจีบใครแล้วทุ่มทุนขนาดนี้ไหม
เออ
ผมเหรอเฮ้ยผมทุ่มทุนเวลาจีบอ่ะผม
เท่า
อืม
แบบ
ไหร่อ่ะ
อะไรนะ
เท่าไหร่
ช่วงนั้นรถเมล์ฟรีโชคดีไม่ทุ่มทุน
โอเคเอาเป็นแบบ เด่นบนรถเมล์
เบ
เออ
อ่
าๆเออ
เออ
า
เป็นแบบ feel น่ารักแบบเดินดินกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไปเที่ยวพันทิปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ง่าย
ง่ายๆประตูน้ำปะเออ
เออ
ๆได้บ้านฉันอยู่ประตูน้ำพอดี
เออ feel นั้น
เดี๋ยวฉันลงมาหา
เออ
ทุ่มทุนขนาด
เออทุ่มลงอะไร
ทุ่มทุนทุ่มทุนหมายถึงว่าคือไม่ได้ทุ่มในเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่า
เออ อ่า
อืม
บอกทั้งข้อดีข้อเสียแบบไม่กักอะแบบบอกเลยว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะข้อดีของเธอข้อหนึ่ง
ข้อดีหล่อ
ข้อเดียวพอหล่อหล่อพอละ
เลยข้อหนึ่งก็หล่อเลย
แล้วข้อไม่ดีอ่ะข้อเสียข้อเสีย
หล่อให้คนอื่นพูด
อะไร
เออ
อ่ะข้อดี
อ่ะข้อดีเอาจริงผมจริงใจ
อ่ะหนึ่ง
ผมว่าผมจริงใจแล้วก็
สุด
แล้วจริงใจแค่ไหน
อะไรนะ
เอาหัวใจเราลงไปเล่นเลยใช่ไหม
จริงใจแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงใจ
ใจไป
ผิดเพียง
เออเราชื่อเพลงอะไรคะ
เพื่ออะไรวะ อ่ะแล้วข้อเสีย
ข้อเสียเหรอ คิดยากเลยข้อเสีย ข้อเสียอาจจะเป็นคนแบบเป็นคนใส่ใจในความสัมพันธ์น้อย
อื
อ่
เพราะว่าเป็นคนบ้างา
ม
า
น
อืม
เป็นคนแบบให้ความให้ความสนใจน้อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออ
อืมอืม
อืม
เป็นคนแบบ
อืม
บ้างานโลกส่วนตัวจะสูงนิดนึงอะไรเงี้ย
อืมอ่ะถ้าโอมอ่ะข้อดี
ข้อดีของโอมโอมเป็นคนที่ ให้ใจเหมือนกันนิสัยเหมือนพี่มาให้
อืม
สุด
ใจเป็นคนใส่ใจด้วยแล้วก็
อืม
เป็นคน
ไม่เป็นไรโอมค่อยๆพูด
ไม่กำลังจะ
ๆกำลังคิดอยู่ว่ามีข้อดี
กำลังเค้นออกมาแล้วกำลังเค้นออกมา
เออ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 
แล้วเป็นคนที่
อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นคนที่แบบ ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์สุจริต
อ๋อก็คือรักเดียวใจเดียวมีเขาก็คือมีเขาคน
ใช่
คนเดียว
ใช
เดียว
เท่านั้น
่อยู่แล้ว
อืมอืมข้อข้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้อเสียก่อนข้อเสียเออข้อเสีย
อ่ะแล้วปูนอ่ะ อ๋อข้อเสียโทษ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 
ข้อเสีย
ข้อข้อเสียคือดีเกินไปครับ
ว้าย
อืมโอเค
ดีกันไปก็เป็นข้อเสียเพราะว่ามันเลิศคุณปูนเลยเอาคุณปูนเลย
อ่ะงั้นข้ามไปคนข้างหลังกันเลยค่ะคุณปูนค่ะ
คำถามเดียวกันเหรอ
ปูนปูนปูน
คนเดียว
คำถามเดียว
เป็นคนที่ ชอบจีบหรือ
เออ
ชอบให้ใครมาจีบ
เอ่อชอบเป็น จีบมากกว่าครับผมเพราะว่าแบบบางทีเหมือนเราก็จะมีคนในใจของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรา
เออ
อ่าก็ไปจีบเขาเออเลิศ
ก็เข้าไปจีบเขาตรงๆ ใช่
คนในใจ
อ่า
ก็แบบเออแบบจะ
คนนี้ใช่ฉันฉันชอบฉันจะจีบเลย
ชอบใช่เออประมาณนั้น
อืม
ตรงตรงตรง
ข้อดี
มีข้อดีไหม
ก็ชัดเจนเลยว่าจะจีบ
เลิศอันนี้ดี
แล้วก็รักเดียวใจเดียวครับ
อ
ส
ชัดเจนุ
ื
ด
มข้อเสีย
บางทีไม่รักตัวเองครับผมรักแต่เขา
รักคนอื่นเหรอ
รักคนอื่น
ๆอุ้ยตายละ
คนแบบนี้มีวิว
ไม่ข้อเสียพวก ไม่
อยากมี
ดีจังเลย
อยากมีเออเออ
ไม่ไม่แต่ว่ามันไม่ดีกับตัวเองไง
ไม่แต่ฉันเข้าใจ
แบบแบบแบบรักเขามากอะไร
เราเหมือนกันเราเหมือนกันเราเหมือนกัน
เออเออแต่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 ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรแต่แต่ดีกว่าพี่จับมือไม่แต่มือผมไม่เป็นกันแล้วผมไม่เป็นกัน
ดีมากเออดูอบอุ่น
ไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไรนะเออเออเออ เออ
น้องวิวเลย
นะคะ
อ่ะน้องวิวลูก
น้องน้องวิวชอบชอบ
เอายากเลยน้องวิวอ่ะ
ข้อดี
ชอบจีบหรือว่าชอบให้ใครมาจีบ
ไม่เอ
เออ
อ
คนนี้เขาไม่สนเรื่องความรักเขา
ทำงานอย่างเดียว
เออ ดูทำนะ
ไม่รู้แค่ก็ตอบ
มีไหม
เธอรู้เธอรู้เขาได้ยังไง
ก็เห็นเขาชอบตอบไม่สนใจเรื่องความรักหรอกหนูแบบ
อ่า
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริง
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่จริงเลย เออยังไงคะของของหนูเป็นยังไงลูก
หนูไม่เคยจีบใครก่อน
เขา
เ
เอ้ย
มาจีบเขามาจีบหนูเหรอคะเขามาจีบหนูใช่ไหมเพราะหนูสวย
ออ ใช่ ใช่
สุดๆแค่นั้นเลย
น้องไปไม่ถูกเลย
เพราะหนูสวย
เวลาโดนจีบเคยโดนเจออะไรแบบแบบเขาจีบแปลกๆบ้างไหมลูก
ไม่มีเลย
อ่าเดี๋ยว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 กลับเข้ามา
ไม่น่า ไม่น่าไม่ไม่
เดี๋ยวกลับมา
ไม่มีใช่ไหมคะอืมอืมอืม
น่าค่อยไม่น่าค่อยแปลกๆเพราะถ้าแปลกก็จะไม่คุยเลยก็จะไม่นับว่าจีบ
ส่วนใหญ่คน
หน่อมันเลิศ
อ่า
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเขาจะมาใน
อ๋อ
ในรูปแบบไหน
ในรูปแบบไหน
แค่ทำความรู้จักก่อน
อ่า
อืมเป็น step เป็น step อืม
เออเป็น step ข้อดีของเราคือ
สวยอะพูดดิสวย
เออสวยเลยค่ะ
เออ
สวย
เออจบ
จริงใจ
เอ
เออ
อ
ซื่อสัตย์สุจริต
เลิศ
เออ
เหมือนคำวันเด็กเลย
อันนี้เราลงเลือกตั้งกันป่ะฮะ
เป็นความ อ่าเป็น feel ความขวัญความขวัญ
ความหวัง
คำขวัญวันเด็กนะคะ
เออเออ
เราเหมือนจะลงเลือกตั้งยังไง
เออ
เลือกตั้งอ่ะ
ไม่รู้เลย
เออ
นโยบายอ่ะ
แล้วมีข้อเสียไหมคะข้อเสีย
เออ
ข้อเสียเหรอข้อเสียคือเป็นคน เป็นคนคิดมาก
อืม
คิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจ
เออเป็นแบบเออ sensitive เงี้ยเหรอคะ
อืมเซนทีแสดงว่าชอบชอบใส่ใจคนรอบข้างใช่ไหม
ใช่แต่เขาไม่ใส่ใจเรา
อันนี้พูดถึงใครคะ อันนี้พูดถึงใคร
เลย
อ๋อลอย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 โอเค
ลอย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 อ่ะ
อันนี้ข้อเสียแต่ละคนให้มาปมชีวิตทั้งนั้นเลย
โอ้
อ่ะพี่
มันดูเศร้าจังเลย
มีอะไรในใจมีอะไรในใจ
เออ ผมข้อเสียผมดูแย่สุดเลยตอนนี้ยังไม่มีใครแย่ผมเลย
เออ
อ่ะฝั่งพี่หมอ
นะคะ
เอาหมอนะคะหมอชอบชอบจีบก่อนเออ
ค่ะ ชอบโดนจีบหรือว่าชอบไปจีบค่ะ
ชอบ
ชอบจีบก่อนครับ
ว้า
ว้ายไม่น่าเชื่อเงียบเงียบ
เลิศ
อ่ะเงียบเลย
เอางั้น เพราะอะไรก่อนเพราะอะไรเพราะอะไร
กูตายคนเดียวเลย เออ
ก็เหมือนปูนเลยเราก็มี choice ของเราอยู่แล้วนะครับ
ว่าเราเป็นคนนี้แล้วก็จะรุก
อื ม
เออ
หน้า
ก็ชอบคนนี้อะจะจะเอาคนนี้ชอบคนนี้
ใช่ไหมล่ะ รอให้เขามาจีบเสียเวลาค่ะ
อืม
อ่ะมีวิธีจีบไหมหมอ
เนาะ
เออ
มีวิธีจีบเฉพาะตัวไหม
โอ้ผมมีเยอะเลย
โอ้
มีลูก
ไม่น่าเชื่อ
มีลูกเล่นมีลูกเล่นนะคะ
เออ บอกตรงๆเหรอ บอกตรงเหรอคะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่วิธีผมแน่นอน
เอ้ย
พูดอีกแล้ว
แล้ว แล้วลองพูดวิธีสักหนึ่งวิธีมาซิของเป็นของพี่หมอว่าแบบ
โหนอีกแล้วอ่ะ
ที่เคยใช้แล้ว
เออ
เออ
เคยใช้แล้วได้ผลเหรอ
คือ
เธอบอกมาเอาใจ
โอ้ยไม่เอาไม่ได้บอกไม่ได้
มันทริคเหรอ
มันเป็นทริคที่ส่วนตัวเราเหรอ
เออเออเราคือเวลาผมจีบใครผมไม่ผมจะไม่ผมจะไม่ทำให้เขารู้ว่าผมจีบเขาอยู่อะแค่นั้นเลย
อืมได้
ทำไมเราถึงไม่อยากให้เขารู้ว่าเราจีบ
ทำไมเหรอ เพราะว่าผมอยากผมอยากผมอยากรู้จักตัวตนเขาก่อน
เอออ่ะ
อยากรู้จักตัวตนเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยเป็นยังไง
อืมเออเออเลิศเรียนรู้
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเหมือนเราเลือกเขาแล้วแต่ว่าเราแค่อยากรู้ว่าสิ่งที่เราเลือกมัน
ถูกต้อง
ถูกต้องหรือเปล่า
แล้วทฤษฎีใช้ได้ผลไหมคะ
อะไรนะครับถูกต้องเสมอครับ
ทฤษฎีใช้ได้
เออเลิศตรงนี้
อ่ะข้อดีของหมออ่ะข้อดีของหมอคือ
อันนี้คือข้อดีของหมอ
อ่ะข้อดีของหมออ่ะ ข้อดีของเราอ่ะ
อะไรนะ
คือเป็นหมอ
คือเป็นหมอเก่งหล่อ
เออ
เลย ใช่ไหม
ข้อดีไม่รู้
อ๋อ ต้องให้คนอื่นบอกเหรอ
ใช่
เออ
เอาแล้วอยู่ดีก็เข้าข้างเฉยเลย แล้วพวกเราสี่คนคืออะไรเออเออไอคน
ข้อเสียมีไหมแล้วข้อเสียมีไหมแบบข้อเสียแบบอุ๊ยรับไม่ได้กับตรงนี้ของฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออข้อเสีย
รับไม่ได้เหรอ
อืม
ข้อเสีย
ไม่มี
แล้วเดี๋ยวเขาบอกแล้วต้องให้คนอื่นตอบอีก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ perfect มากค่ะ อันนี้ดีนะคะ
เออ ยังไม่รู้ยังไม่รู้อืม
ยังไม่เออเออ
เริ่มเริ่ม
อันนี้ก็เป็น อ่าโอเคมันเป็น <laughs> เป็นอะไรที่น่ารักนะคะอ่ะต่อไปนะคะในเรื่องของแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะคะ อ่าเรื่องนี้มันสนุกมากดูจากตัวอย่าง
เออ
อ่าครับ
แล้ว
คาดหวังนะหลายๆคนคาดหวัง
เออจริง
แล้วเรามี love scene กันไหม
เลย
มีมีครับ
มี เมื่อกี้บอกดู trailer ยัง
ดูบ้างดูปรับบ้าง ไม่ฉันดู
ทำงานหนักไงพวกเราทำงานหนัก
ดูปั๊บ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 อ่าอย่างงี้ไง
เออ ไม่เขาบอกเห็นบอกดู trailer แล้วไงเพราะใน
เออ
trailer มันมีฉาก
ไม่พอเขากดเปิดปุ๊บเขาโดนเรียกไปทำงานอีกแล้ว
love scene อ๋อทันทีเลย
แล้วพอจะกลับมา
พอกลับมาดูปุ๊บ
เออ
ดูใหม่
พอกดปุ๊บเล่นปุ๊บเรียกอีกแล้วใช่
เรียกอีกแล้ว
มาดูใหม่ปุ๊บโอ๊ยลืมแล้วเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเออมาดูหลายรอบแล้วเป็นยังไงคะ
เออ
love scene
love scene มีมีหลาย scene เลยแล้วก็มีหลาย way ด้วยหมายถึงแบบมีทั้งแบบ love scene แบบเออ love scene จริงๆนะหรือว่า love scene แบบ comedy นะหรือแบบโรแมนติกเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเ
อื ม
ใช่
เขินไหมจ๊ะ
ยอะมาก ไม่ค่อยเขินกันนะ
สำหรับ love scene ของเราสองคนนะเอาจริงๆนะถ่าย take เดียวสอง take ต่อไม่เกินสอง
เพราะอะไร
อืม
เพราะโอมรู้สึกว่ามันมีความแบบ
ไม่ยอมกัน
มันได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันไม่ยอมกันนะมันแบบต้องเล่นให้ได้ใครเขินก่อนแพ้อย่างนั้นนะนึกออกปะ
อืม อืม
นางรู้มุมอย่างเงี้ยเนาะ
ใครหลุด ใช่ใคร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 
อืม
ใครที่เสียอาการก่อนอ่ะจะแบบแอะ
อืมโดนแซว
อ๋
แอะชอบปะเนี่ยอย่าง
แล้วแล้วจริงๆมี
อ
นั้นอ่ะ
อ่า
เสียอาการกันไหม
ฮะ
อะไรอะ
จริงๆมีเสียอาการกันไหม
ไม่มี
ข้างหลังของเราอีกแล้ว
ต้องหัวเราะอยู่แล้ว
ไม่แต่อยากรู้ไง
เอออยากรู้นะว่าเออแบบเออ
ว่าเออ มีไหมเธอมันต้องมีอยู่แล้วแหละต่อให้แพ้ชนะมันก็ต้องมี
ใช่
มีหน่อยเนาะ
ไม่มีเลยมัน perfect ขนาดนั้นเลยเหรอการ love scene ของทั้งคู่
เขาเซียนกันไง
อ่า
ไม่แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่โอมเคยเล่น love scene
อ
มาก่อน
ืมยากไหมคะตอนที่
แล้วเป็นกับคนนี้ก็คนแรกด้วย
จะต้อง love scene
ก็ take เดียวอะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ว่าให้แต่ละมันเลิศเนาะ
ว่ายากหรือเปล่า
อะไรไง เลิศเนาะ
แล้วมัน
อย่าเบิ่งตาเยอะดิ
เอา
มันแบบ
ทำไม
มัน
มันเต็มมันเต็มจอ
มันละสายตาไม่ได้
มันดูตื่นเต้นเกินอะเวลา
มันเต็มจอ
เขาจะได้มี emotion ไงเธอ
เบิ่งตา
เอากลับมาที่นี้มันต้องเปลี่ยนเรื่องอยากรู้เพราะมันต้องใกล้กันน่ะเออมันต้องมีอยู่แล้วเธอมันจะไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่แบบ
เออ เออมัน love scene ใดๆมันเออเสียอาการหน่อย
มีมีมีแบบว่าตอนที่จูบหรืออะไรมันก็มีรู้สึกแบบอืมแต่มันก็ต้องกั้นไว้เพราะว่ามันถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จูบแรกเป็นยังไงคะ
ก็
สื่อสื่อจูบแรกเป็นยังไง
อ๋อ จูบแรกของพวกเราใช่ไหมครับ
ของพวกเรา
อ๋อ ไม่จูบแรกมันเป็นซีนที่เป็นคิวแรกๆเลย
ดูฮอปมากเลย
ท็อป
เอาเนาะ
เป็น
จูบแรก
สวาย
เป็นเป็น
เออ
สวาย
คิวแรกๆที่ location นั้นอ่ะอ่าค่อนข้างที่จะแบบข้อจำกัดเยอะเนาะมันทำให้พวกเราถ่ายได้แค่แบบ
อืม ไม่เยอะ
take สอง take เองซึ่งเราอะก็รู้สึกค่อนข้างกดดันมาก
อืม อืม
อืม
เออแต่โอมรู้สึกว่าซีนนั้นมันมีเสน่ห์มากๆเพราะว่ามันมีความสดใหม่อะไรบางอย่างแล้วก็ความตั้งใจที่เราใส่ลงไปอะด้วยความที่เรากลัวมันพลาดอ่ะ
อืม
มันเลยออกมาธรรมชาติมากๆแล้ว
นี่ธรรมชาติมากๆยา
ผ่านเลย
Yeah
ใช่
natural
แล้วมันเป็นคิวแรกๆอ่ะโอมรู้สึกว่าซีนนั้นเองอ่ะมัน
อืม
love scene นั้นมันช่วย drive ความรู้สึกโอมในฐานะตัวละครกับซีนต่อๆไป
อืมอืม มี
ที่ถ่ายเยอะเลย
มีคุยกันก่อนไหมคะหมายถึงว่าจะเข้าซีนนี้ละมีคุยกันก่อนไหม
อุ้ยไม่มี
ไม่มี
ก็คือเข้าเลย
เข้าเลยก็โซะเลย
เฮ้ยแต่โชคดีที่
เลิศเนาะ
โซเออ
อ๋อรู้แล้วทำไมเราถึงเล่นได้เลยเพราะว่าเราเคยเวิร์กช็อปกันแล้ว
อ๋อ
อืม
เวิร์กช็อปในในคลาสการแสดงของเราทั้งสองคนแบบว่าเอาร่างกายแบบมาเขาเรียกว่าสัมผัสร่างกายถึงกันและกันเออใช่มันก็เลยแบบพอ
มาซิงกันเนาะเออ
love scene ปุ๊บมันก็เลยเป็นได้เลยทันทีอะไรเงี้ย
มันรู้รู้ feel รู้มุมกันละ
อืม
ซึ่งต้องรอดูในซีรีส์ว่าแบบมันจะเป็นอย่างไร
เออ
ต้องให้ฝากแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมาก
ขึ้นแล้ว
อืม
มองอันนั้นค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างนี้ถ้าให้สามคำสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เลย
เออ
อ่ะอ่ะพี่ปูนก่อน
อืม
สามคำสำหรับเรื่องนี้เออไม่ควรพลาดเลย
ที่ที่เป็นที่แฟนฟังแล้วรู้สึกว่าต้องไปดู
แฟนหมอฟัน
เออ
อ่า
เฮ้ย
อ่ะน้องวิวลูก
หมอฟันสวย
เอ
อ่า
เออ
อ
รอด
เออ
เข้าตัวเองล้วนๆนะคะ
อ่ะพี่หมอครับ
ขนมหวานอ่า
เออ อ่ะพี่โอม
น่ารักมากครับ
ค่ะ
เออ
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 แปลกดีครับ
therapy ครับ
เทอราปี
therapy แปลว่าอะไรวะ
ไอ้ที่กดน้ำใน
อ่าอันนั้น Slurpee เออ
อ๋ออะไรอ๋อ จริงปะเนี่ย
therapy
อ่ะ
เอออ่ะโอเคฝากหน่อยฝากหน่อย
อ่ะฝากเลยค่ะ on air เมื่อไหร่อย่างไรให้ให้ตัวแทนฝากหน่อย on air เมื่อไหร่
ครับผมฝากด้วยนะครับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ SweetToothGoodDentist นะครับ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับผมและรับชมออนไลน์นะเวลาสามทุ่มครึ่งที่แอป iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับผมมาดูเยอะนะครับ
ผม
เย
เลิศเลิศเลิศ
้ขอบคุณครับ